สวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการประกอบเลื่อยวงเดือนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ซี เอ็ม หนึ่งแปดห้า เอ็กซ์ นะครับ อุปกรณ์ที่แถมนะครับ จะมีตัวไขนะครับ แล้วก็จะมีตัวจิ๊กวัดระดับนะครับ ก็จิ๊กก็จะสวมอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่ครับ จะสวมลักษณะนี้นะครับ จะมีตัวล็อกอยู่ด้านนี้นะครับ ก็เราจะเอาระดับไหนเราก็ล็อกดูนะครับต่อมานะครับ วิธีการใส่ใบนะครับ ให้เราไขตัวนี้ออกนะครับ ไขน็อตตัวผู้ออกมานะครับ จะมีแหวนอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีประกับล็อกใบอยู่สองตัวนะครับ เป็นประกับนอกประกับในนะครับ เอาประกับนอกออกมานะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการใส่ใบนะครับ ให้เราดูสัญลักษณ์ใบนะครับ สัญลักษณ์ใบจะหมุนตามสัญลักษณ์นี้นะครับ ให้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็จะใส่เป็นลักษณะนี้นะครับ ดูลูกศรนะครับ ก็จะมีแหวนเนียมแถมมาให้นะครับจำเป็นต้องใส่นะครับแหวนเนียม เพราะว่าบ่าข้างในมันจะได้แนบสนิทนะครับ ที่ใส่นะครับให้เราเปิดกาดบางใบออกมานะครับ จากนั้นนะครับถ้าเกิดตรงนี้เกะกะนะครับ ให้เราสไลด์ด้านหลังนะครับอ่าคลายออกแล้วก็เราก็เลื่อนมาก็ได้นะครับ ให้เราใส่ง่ายนะครับ ใส่ใบไปก่อนนะครับ เนี่ยครับถ้าเราไม่ใส่แหวนเนียมใบจะ คอนอย่างนี้เลยนะครับอ่าก็ให้เราเอาแหวนเนียมใส่ลงไปนะครับอ่านี่นะครับใบก็จะไม่คอนแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับให้เราเอาประกับตัวนอกนะครับ ใส่ไปนะครับ ให้ดูบ่าให้ดีนะครับ ก็จะมีแหวนตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นน็อตนะครับน็อตก็เป็นเกลียวปกติเลยนะครับ เป็นเกลียวขวาปกติเลยนะครับ ไขเข้าหมุนขวาไขออกหมุนซ้ายนะครับ ถ้าเราหมุนแน่นแล้วนะครับ แกนหมุนตามนะครับ ก็ให้เราดันตัวนี้นะครับ ดันลงไปหาเครื่องนะครับ มันจะได้ไม่หมุนตามนะครับอ่าเนี่ยอย่างถ้าเราไม่ดันนะครับ มันจะหมุนรอบเลยนะครับ จะไขไม่แน่นเลย ให้เราดันนะครับ พร้อมกับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเข้าล็อกมันเอง อ่าเนี่ยเข้าล็อกแล้ว อ่าเนี่ยไขแน่นแล้วนะครับ ลักษณะการประกอบก็จะประมาณนี้นะครับ การประกอบเครื่องวงเดือนก็จะมีเท่านี้นะครับ